สวัสดีค่ะ Good morning นะคะซอหอ
สวัสดีค่ะ
อีแม่
กินกินข้าวเช้า
ได้ยังกิน
นุ่งเมนูมื้อนี้
อันนี้หนูกินมาม่าแล้วนะคะ แต่ว่าหนูมากินน้ำชงนี่โกโก้ เพื่อมันจะควบคุมอาหารแล้วก็
คือผสมให้แม่กินน้ำแน่คันว่าควบคุม
คุ้มหิวอีหลีแม่มื้อเมื่อวานแพ้ไปกินชาบูกับยายอื่น กินได้สามคำก็อิ่ม
โอ้ยว่าเป็นตาจอยน้ำเห็นเนาะบัดนี้สร้างมากินได้นะ
นี่นะคะ เมนูลาบเป็ดแต่มื้อคืนนี่อุ่นเอา
อุ่นอืม
อันนี้หมูบักนาวอุ้ยอยากกินแต่ว่าอิ่ม
เนื้อบักนาว
แซ่บมาก
อิ่ม
เออก็บอกว่าอย่าบ่อาบน้ำ
เอาอันนี้เขาเพิ่งตื่นนี่เพิ่งตื่นเลยเมื่อกี้เพิ่งดูจากที่นอน
บอกแต่ชุดเก่าไหม
ดู บรรยากาศนะคะ
เป็นอย่างว่าใส่เสื้อผ้าเขาก็
ลืมเมื่อคืนนี้ อันนี้นะคะนี่นี่เบิ้งเอออันบรรยากาศมื้อนี้ค่ะ แบบครึ้มแล้วก็ลมตื่นขึ้นนะนะจนว่าหนูได้ใส่เสื้อแขนยาวเบิ้งหนาวมากเลยค่ะจักสีร้อนจักสีหนาว มาถ่ายให้เนี่ย
อ๋อให้เขาอยู่ไหน
น้ำมันไทยเนี่ย
จะไม่เห็น
อืมโอ้ย
โอ้ยหัวแห้งมันสีหู
เป็นหูแล้วล่ะ
เอ้ยอย่าฝ่ามืออื
โอ้ย
ออีด่าอืมมือบังค่ะ มือบัง
นี่นะคะ เบิ้งต้องติดตามแบบพ้นน้ำหนักหนูหนูสร้างให้เบิ้งว่าหนูลดหรือว่าเพิ่ม
ใช่
ก็สิว่าเพิ่ม
ใส่
ตอนนี้กับแบบ
มันแซ่บบ่ไปลองทรงมาซิมึงเนี่ย
มันอันนี้มันมันจางแบบแบบว่า มันมีผงผลอันนี้ไหมผงควบคุมหิวแต่ว่า มันบ่ใส่น้ำตาลอันนี้
แต่มันเป็นรสโกโก้
ห้าสิบเก้า
มันเป็นโกโก้
แม่ขอเก้าโลสั่งมาให้กินกินน้ำกัน
ปัดก็รู้สิว่าเบิดโรงงานเขาติสิบ่ได้กินเบิดโรงงานเขา
เอาเอาแค่กี่โผล่ออกไหมอย่างอื่นสร้างมัน
เป็นคนที่ตื้นขึ้น ตื้นขึ้นนะคีโพแบบ แบบเรียบเลยได้แม่ตื้นขึ้น
แต่ว่าแบบยังไงมันกัดเผาผลาญกลางคืนเลย
แม่นั่นแหละแต่ว่าพอกินปุ๊บเอาโค้งไหมมันบวมไหม
ไปเล่นต้นมือแรง
อืมมือแรงพาไปเล่นเลยเด้อ
อืมไปถ่ายคลิปนะ
มึงแนวกินมายันแล้วยำน้ำห้องมาได้แล้ว
วันนี้เราจะไปไหนคะแม่เมื่อนี้ฮะสิมีธุระพาพ่อใหญ่ไปศัลยกรรม
พระพระ เออพระพ่อใหญ่ไปไสไสยกรรม
ศัลยกรรมเพื่อหน้าตาที่อันล่อเล่า
ร้อน
หันไป
<laughs> รอเหลา
เรา
<laughs> บางแนวกินแล้ว
ผู้เฒ่าสิไปถอนแขว
บางแนวกินพ่อใหญ่
แล้วบ่มีแขวกินเขาแล้วพ่อใหญ่จักปีแล้วก็
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่หลับปะ
อันเลยมามาและบ่บ่ทันได้เลยบ่ทันได้ฮอด
เท่าแล้ว
อหย่าง
สิเข้าเจ็ดสิบสี่
แต่ว่าต่อเพื่อการอยู่การกินเราต้องสะดวกนะคะ แล้วย่านเดียวเพราะงั้นเราเป็นคนย่านถอนแขว
อืมแล้วบ่ย่านแล้วไปแล้วเที่ยนึงแล้วสองเล่มอืม
บ่ คือแพงบ่
บ่
ไปนอนแล้วก็เลียนออกมา
อืม
ไปหอดถอนถอนแล้วเด้ไปนอนแล้วก็กรีดไหมแล้วก็เลียนออกมา
อืม
หมอเรียนนั่งกับพ่ทัน
มันต้อง
อนามัยเนาะ
มันต้องได้
ได้ตัวเอา
เสียค่าเอ็กซเรย์บุญ
ตัวก็บ่อยู่
ต้องเอ็กซเรย์
เล่มละ
เดือนละแปดร้อย
ตอนนั้นเขาคิด
เออ
เราจะไปถอนที่บ้านหมอฟันเนาะอยู่
แปดร้อย
แม่นเพราะว่าเพิ่นสิเอ็กซเรย์ให้เพราะว่าพ่อใหญ่เลาเป็นเบาหวาน
ไทยโส อ๋อต้องเอาต้องเบิ่งก่อนว่า
เอ็กซเรย์หาต่อมันส่วนมากมันเป็นต่อเลยเลย
อืมเอ็ก เอ็กซเรย์แล้วเพิ่นก็สิเบิ่งสมมุติเบาหวานว่าเบาหวานพ่อใหญ่
เหงือกกัน
อืม
ค่าเบาหวานค่าน้ำตาลเป็นจั่งใด
ดีเว้ยมันได้มันได้พา พามันจังไดเจาะอันจังไดถอนได้พา
พาคือฟันผุน
เนื้อมันหุ่มต่อไหม
อืม
ใส่มาซิมมันกันน่ะเบิดแล้วบ่
เอาให้มา มันจางแต่ว่ามันแบบมันแซ่บมีรสกาแฟพร้อมแต่ว่าอันนี้รสโกโก้
โอ้ย
ของพี่นานุ่น
ได้ปะ
โอ้ย
อหย่างแม่
โอ้ยแซ่บ
เดี๋ยวสิเอาให้กินดอกซ้ำไม่กิน
เบิดแท้
เอามือนี้แพงท่านละกินให้แพงกินก่อน คนละสองเลย
อ้าย มันก็แซ่บอยู่
มื้อนี้วันที่สิบแปดมันบ่หรือสิบ
สิบเก้า
ฮะ
อืม
เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
ใช้เสียนะใช้เสีย
เยเยเยกินข้าวก่อนหน่อยเยกินข้าวก่อนแป๊บเดียว
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อีกห้ามื้อจะได้ไปงานแล้ว
ยิบสี่กับยิบห้าสองมือบ่
แม่น แล้วก็หยุดอีก
ขอ ขอ
ฮะ
ขอให้สำเร็จ ขอให้มีงานอีหลีห้ามยกเลิก
อ๋อ บ่ได้ยกเลิกเพราะว่ามาจำแล้วงานอันเนี้ยมาจำแล้ว
บ่
แต่ว่ารู้ตนทีมงานเมื่อคืนนี่ ไปฮอดแล้ว
แซ่บบ่เอิ้น
แบบ
ตั้งแต่งานเหยียบฟุกแหมเอาไว้ให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่เราบ่เฮ็ดกิน เอาแม่มีความสามารถเอาไว้ได้อยู่ช่องฟินเฮาช่วงนี้มันมันก็บ่เป็นหยังมันก็มันก็สดสดเนาะเอิ้นเนาะ
ตั้งแต่อันตั้งแต่มือหนูไปร้องเพลง
อืมแล้วว่าไม่กิน
เออ พ่อใหญ่เราเฮ็ดกินบ่เป็นเนาะเราบ่รู้จักอันว่าเนื้ออยู่ในหั้นพร้อม
เมื่อคืนนี้ว่าสิขึ้นไลฟ์ TikTok อาบน้ำแล้วปึ๊บ เจอเรื่องลี้ร้อนกันเลยฝ้าวกันภาพปิดไฟนอนค่ะ
อืมคือ
ฮะ
เว้าเว้าเรื่องลี้ร้อนเมื่อคืนนี้คือ
พ่อใหญ่
เออ พ่อใหญ่เราไหล
บอ พ่อใหญ่นอนไหล แบบว่า
แล้วฝันว่าจังได
แพงไม่ได้ยินเสียงเด้แล้วไหลจั่งใด
เว้ยไหลสองเที่ยพุ่น
อันไปยืนตั้งสะอยู่อัน หน้าห้องน้ำแม่กูสิออกมา
เจ้าของน้ำเลย
มันก็บ่หนี
อหย่างพ่อใหญ่
ผีปอบ
<laughs> พอใหญ่เราเห็นแล้วไหล แล้วสู่กับ
ไหลไปใช้
หลายโตบ่
ปอบ ตัวเดียวยืนซึม
ก็บ่ไป
จักตัว
ซื่ออยู่แล้วว่ะ
ตัวเดียวใส่สินนั่นตะลอง
ว้ายผู้อื่น
ที่กุตุย
ผมยาวบอก
ผมนั่นมันบ่มันมันบ่อยากเห็นมันก็ยังคล้ายๆที่จะมีหัวหรือบ่มีหัวจังซี่แหละ
น่ะ
รถอัน ไปไหนก็บ่ไปจับค้อนก็บ่ไป
อันนี้ได้ยิน ได้ยินเสียงไหลพ่อใหญ่บ่
กูก็เลย งัดประหลัดผีกู ไล่มันได้ดอกกูก็เทิงห้อง
ได้ยินบ่ บอกว่าให้เอิ้นใส่ล้าวแน่
บ่ได้ยินเด้ฮะเย้ยได้ยินบ่
ได้
อย่าไป
แล้ว
เนาะ
เอาเขา
แล้วไหลไปสองรอบพุ่น ไหลต่อกันเอา เว้ากัน คือจังอีพอแล้วไหลแท้เอิ้นเบิ่งกันน่ะติ
กูบ่ไหลเลยเลยบ่เหลือเลย นี่คือนี่กูสิย่าน
นี่ล่ะ ไหลถ้าบ่มีผู้อยู่บ่บ่มีสติบ่ปลุก
ได้ย บ่
เออบ่ปลุกกัน
เตี่ยแบบไปได้บ่
เออไปเลยแล้ว
อุ้ยอย่าเอิ้นแต่ว่านอนต้องไปซุมื้อเด้อ
อืมเออ
มันต้องเอิ้นกัน บ่เอิ้นกันก็ต้องผู้ฝันต้องมีสติ
อันนี้ ที่มาที่ไปของคำว่าคนบางคนไม่อาบน้ำ
ไหล เอา
ย่านตัว
ย่านน้องอะอาบแล้วตอนนั้นน้องอาบแล้วเขามาในห้องก็เลยพ่อใหญ่แล้วก็ไหลพอดีบัดนี้เอาเขามากินพอดี บ่กล้าฮอดพากันออกไปเอาน้ำอยู่ครัว ย่าน เอื้อยก็ย่านน้องก็ย่าน นี่แหละค่ะ เขาก็บ่รู้ว่ามีหรือบ่มีแต่ว่าก็ เราไม่ได้คิดร้ายกับใครเนาะ
มันก็เป็นความฝันแหมแต่ว่าในในฝันนี่ก็คือเฮาสู้กันจั่งเฮาสู้กันกับผีกับหยังจั่งซี้แหมในความฝัน
มันก็บ่แน่ว่า
มันก็เลยไหลเลยหยังไปจั่งซี้แหม
บ่บางทีมันก็บ่แม่นฝันมันแบบต้องคนเชื่อเดะแม่
เออแต่ว่ามันก็เป็น
แต่ว่าเราก็คิดคิดไว้ว่าเราบ่ได้คิดร้ายนำผู้ใด
เอ้ยทำบักม่วง
<laughs>
แม่นหยังเพชรจ๊ะ
อิหยังให้ยายไปส่งแก้วให้บักม่วงคือเฮ็ดคือมื้อคืนนี้
พี่เก่งนางกินบักม่วงอีแล้วเดะ พี่เก่งว่าอั่นมาบัดใดก็เห็นแต่อีนางเพชรกินนั่นแต่บักม่วงยำบักม่วงยำบักม่วงเบิดมื้อพะนะ
เมื่อกี้ในของมักเนาะแก้วเมื่อคืนนี้จนเบิด บักม่วงหน่วยน่ะก็จนเบิด
ของพี่ผู้แพงน่ะบ่
เออ ลงมากินเมื่อคืนนี่ อะ
คุณราคาเดี๋ยวทายให้เบิ่งอีกที แบบก็จั่งสินอนนำบ้านๆเราบ่รู้เราสิถ่ายหยังเนาะ
อืม
เดี๋ยวสิไปธุระพาพ่อใหญ่ไปถอนฟันติดตามนะคะสวัสดีค่ะ